ทุกคนนะ ผู้จงรักภักดี มีความสำนึกในพระมหากรุณา
ไปแล้วครับพี่น้องค่ะ
อันล้นพ้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ พร้อมประสบนิกรชาวสยามทุกหมู่เหล่า ขอถวายความอาลัย น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
น้องเทนน่ารักขอบคุณค่ะพี่หนูนุช
มาในดงไหนเนาะนี่เนาะ
ดงยังไหนเดี๋ยวนี้ออกยังไง
พี่
คนเยอะยังครับใกล้เยอะแล้วค่ะ เพื่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ที่ไหนครับวันนี้ปลวกแดงระยองค่ะ
อ่าอ๋อช่องอ้ายตัวนี้ นึกว่าของพี่เทศ
บ่ล่ะ คุณจะแสดงที่ไหนคะอ่าตะวันนาค่ะ เพิ่งเปิดใช่ไหมแมนค่ะ วันที่สิบที่นวนครเริ่มกี่โมง ประมาณทุ่มครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป้อมสวัสดีค่ะ สุนันท์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทนสวัสดีค่ะ หญิงเนมสวัสดีพี่มิกเดบกี้ มาโคราชอีกวันไหนคะคุณเทน เช็คไอเไปเช็คคิวงานที่ระเบียบวัฒนศิลป์แฟนเพจเลยนะคะเพราะที่จะแผบเจอกันที่เครื่องในนะพี่เทนโอเคค่ะ แม่ออสสวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยังเลยค่ะกินแล้วสวัสดีคุณแม่เดือนแรมนะคะทานแล้วค่ะแม่เดือนแรม on tour มาเหนือบ้างนะครับเพราะจะได้มีคิวงานค่ะยังเป็นคิวงานเลย อยากไปจังมาเด้อจ้าเด้อ แม่กี้สวัสดีค่ะเลขาสวัสดีค่ะขอบคุณของขวัญจากแม่หนูนะคะ สวัสดีค่ะเลขาคนสวยคณิกาสวัสดีค่ะ
สิ้น แล้วดวงแก
พี่เจนคนสว้ยซูมหน่อยได้ไหมคะซูมแล้วนี่
วของปวงประชา
ซูมอีกเหรอ
ยี่สิบสี่ตุลา
พี่น้องเอาอีกไหม
พสกนิกรร้อ
ส่วนน้องบุ๋มจ้าสวัสดีค่ะเสียงเพอมาก
งไห้
โอเคไหมคะ
พระองค์เสด็จ
อยากไปหา
สู่สวรรคาลัย
ที่ไหนครับปลวกแดงระยองค่ะ
พสกนิก รชาวไทย
เรียกที่ไหนปลวกแดงระยองค่ะ
ร่วมอาลัย องค์พระพัน
สวัสดีค่ะพี่ไพบูลย์สวัสดีแม่สุรางด้วยนะคะ
ปีหล วง
เสียงหวานมากรอมาสิจากแกนะคะพี่เทนโอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่เทนสวัสดีน้องอ๋อมค่ะ เสียงเพราะจังเลยน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะผู้เรียนที่ไหนคะผู้เรียนที่ตะวันนากรุงเทพค่ะ อยากให้มาลพบุรี คนดูหน้างานหน่อยค่ะ แน่พี่ตอบทุกคอมเมนต์เลือดแห้งสอนเสียงอายเขานะคะเสียงหวานมากจ้า เจอกันพรุ่งนี้เด้อโอเคพี่สุธาสวัสดีค่ะสู้ๆรอแข่งใน Story ค่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเทนนี่สวัสดีค่ะสวัสดีพี่หนุ่ยค่ะขอบคุณนะคะที่ซูมให้ดูพี่เทนหนาวไหมบอค่ะธรรมดาอยากเห็น ตาฟอส ขอฟังเสียงพระเอกก่อน
ปวงข้าพระบาทเหล่าหลวงราชของชนชาว
สวัสดี เอฟซี น้องพิมพ์ด้วยนะคะ เป็นที่ไหนคะลูกหลาวันนี้ปลวกแดงระยองค่ะแม
หยาด
่
ท่วมจันทร์กลั้นไว้ ก็ยังไหล
มาอีกบ่จ้า
ริน
บ่ลูกค่ะยังบ่ลูก เสียงหวานมากลงไม่ไหว สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่บรรจง เลขาตาพี่น่ารักที่สุดขอบคุณค่ะเสียงพ่อแม่สนาขอบคุณนะคะ
บ้านเมืองคุณธรรมแผ่นดินทองคำน้ำเขาผืนป่า
แม่ดีคนมักม่วนสวัสดีค่ะ
อาชีพลำคาที่ไม่แปลว่าแม่จง
สวัสดีค่ะเข้ามาใครดูนะคะหนึ่งค่ะพี่บีกำลังขึ้นนะคะ ขอบคุณขอบคุณของขวัญจากแม่หนูกันนะคะ
พระนาม
ขอบคุณไลฟ์สวยจากสาวอานแม่บรรจงขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ จากโคราชไประยองเลยเนาะลูกจ้าแม่ฟอน่ารักสวัสดีจ้าแม่หนูรักสวัสดีค่ะ ระวังตาฟอด้วยครับจ้า
พระพันปีผู้ทรงยิ่งใหญ่ จาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจลูกกิฟค่ะคนร้องล้อหล่อ สวัสดีค่ะน้องเทนสวัสดีค่ะ สองแปดสองจ้า
ผู้สามารถนำเชิญแม่กลับเทวาบอกสามสดับ
หล่อมากสวัสดีน้องบอมค่ะเจ้าของบ่อกุ้งนะคะ เพลงที่ร้องเพลงชื่ออะไรคะเป็นเพลงมักของวงค่ะ
วิงวอนฟ้า
น่ารักมาก
ส่งดวงวิญญาสู่สวรรค์
วันนี้คือเด็กที่กี่ทุ่มคะ
อาสถิตฝากฟ้าสุราลัย
รอติดตามระเบียบวาทศิลป์ขอบคุณครับหล่อสวยทุกคนเลยลูกขอบคุณค่ะ
สถิตในวิมานนางเน
สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ
ทั่วลา
ขอคนร้องคิดถึงมากขอบ คุณค่ะ
ตามรอยบาทแม่ทรงดำเนินลูกจะ
ขอบคุณรางวัลจากคุณแม่ลุงทิพย์นะคะ ขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ
พระราชวัง
ลูกลงระเบียบหล่อๆสวยๆทุกคนเลยแม่อ้อยขอบคุณนะคะ
วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฟ้าเจนนี่นึกว่ามาผิดช่องนาราไหมรอบปีนี้จ้า
เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
แฟนสวยมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
นาราเลือดแห้งด้วยอานเบิดขอบคุณค่ะพี่ใหญ
พระบรมราชินีนาถ
่
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต
ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ
จากนี้พระพันปี
แล้วก็มาแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะคะฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ พระเอกเสียงดีมากขอบคุณค่ะ รักนะคะเลขาของอายขอบคุณค่ะ หายใจท่านบอเทนี่หายใจท่านค่ะพี่นัน
พระพรหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โพสมานอัญเชิญแม่กลับเทวา
ดาราหล่อๆแสดงที่ไหนครับปากปลวกแดงระยองค่ะ เออนาราลายเออฝนตกนะนะอะไร พี่พิพาขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญค่ะ
กราบวิงวอนฟ้าเชิญดวงวิญญาสู่สวรรค์คาลัยพระสถิต
คนที่ร้องคู่กับดาราตอนแรกคือใครคะน้องพิมพรทิพย์ค่ะนางเอกใหม่ค่ะ พี่ท็อปหล่อค่ะขอบคุณนะคะ
คนไทยทั่วลาขอนำพาชาติไทยเจริญตามรอยบาทแม่ทรงดำเนินลูกจะก้าวเดิน
ใจละลาย จ้า
ทางนำพา
ทำความดีตั้งใจ
มือเล่นใส่น้อตะวันนาค่ะ
ศรัทธา สร้างภูมิปัญญาสร้างภูมิภูมิใจ
ตลาดตะวันนากรุงเทพเด้อ พี่ท็อปร้องเพลงพอมากขอบคุณค่ะ
ไทย เรารวมเอาไว้
สาวแววอยู่หน้ากล้องเลยพอดีเลย ตาพี่หล่อมากพอมากจ้าขอบคุณค่ะ สิบสามเจอกันกับพี่เจนโอเคค่ะ สาวแววนนทบุรีวันไหนคะเช็คคิวงานที่ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจเลยนะคะ
ยี่สิบสี่ ตุลาคมอกตรมนัก อยากเพชรร่วงร่ำให้หนักแสนเศร้าหมอง
ใครเข้ามาแล้วฝากข้อหัวใจให้ด้วยนะคะพี่น้องคะเปิดการมองเห็นนะคะ
ดุจฟ้าผ่ากลางใจน้ำตาหนอง ไฟสุมปองเผาไหม้ในฤดี
หนูนอนเฝ้าไลฟ์ไอพี่เทนโอเคค่ะ กินน้ำแดงเด้อลูกเสียง
พระสถิตในดวงใจไทยทั้งชาติ
แหบประจ้า
งามสมบรมราชินีนาถผู้ทรงศรี
ไปถืออันนั้นบอกอยู่อันนั้น
พระเสด็จสู่แดนสวงสุขาวดี
ดื่มหมอเทียนยังว่าเสียงแหบ
ถวยราชนี้น้อมอาลัยถวายพระองค์
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่เลขาบอกนาลาไลฟ์บ่อยๆด้วยจ้าจ้าสิบเอ็ดเจอกันจ้าโอเคยี่สิบเก้าเจอกันนะจ้าคุณเลขาโอเคค่ะอยากให้พี่ท็อปร้องเพลงสวยจนล้นจ้าต่อไปพี่แม็กร้องเพลงจ้าสิบสองเจอกันตลาดไซจ้าโอเคค่ะ ไปหมอลำ ไปหมอลำอะไรคะแล้วเดี๋ยววันที่สี่สิบสองเจอกันโอเครอโอเคค่ะ ขอบคุณมาลัยจากน้องบอมนะคะกำลังจะโอนบอกดูขอบคุณมาลัยบางดูขอบคุณมาลัย พี่น้องไปล้างไปนะครับพี่น้อง
หน้ามีเหมือนเดิมนะ
รอครับโอเคครับพี่น้องครับ สองน่ารักมากพระเอก เพลงน่ารักทุกคนขอบคุณค่ะดูน่ารัก เราบอกขอบคุณค่ะแม่ออนสวัสดีค่ะ
โอ้ยแอดมินนะ
อืม
แอดมินผู้หัดทำงาน
ฝากพระเอกมีแต่คนหล่อๆจ้าขอบคุณค่ะ
อุ้ยอันนี้คือมีคอนโดก็อย่างนั่งเดี๋ยวนะ
อายิ้มอ่ะ ฮะ
ทำไมมีคอนโดมิเนียมอยู่ดีจัง
เออเนาะ ที่ไหนครับปลวกแดงระยองค่ะ มาพี่ยุสวัสดีค่ะพี่ยุสวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้พี่นุ่มนิ่มแล้วก็พี่ยุนะคะ มาจะหลังวันเกิดน้องเด้อพี่น้องเด้อเอายังเอายัง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อวยพรเลยค่ะพี่ยุอวยพรก่อน
ขอให้น้องมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย
อืม
พี่ๆแม่ๆจะคอยเป็นลมใต้ปีกให้น้องแบบนี้ตลอด
อ่าเอาพี่นุ่มนิ่มเร็ว
ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัยมีคนรัก คนเมตตาตลอดนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย
แค่ เปล่าโอเค เอ day to you ค่ะขอบคุณนะคะ
น่ารัก
เออใหญ่บ่ ใหญ่บ่น่ารัก
ด้วยครับ พี่เจมบังไฟนิดนึง
เอาเอาบังเอาเตียง
อาที่ถ่ายรูปอยู่พ่อแม่ไม่ได้อยู่โชว์ดิ
เอาวะครับเมื่อแล้ววะ
กันคุยกันว่าสิกลับจักหน่อย
โอ้ย
ยังหน่อยอยู่พูดอยู่เทั้งจริงจ่าจะวะ
พระเอกคนนี้ครับ
เตียง
แน่
ป้าดปล่อยลูกไว้ทั้งชาติสอนเจ้าของมาพี่เก่งให้ ไหนเดี๋ยวเอาไฟให้
อันนี้ก็โหบอก
อนุไลอยู่นั่นไงน้องไง
น่าหลับกันถ่ายก็ได้ ครับ ครับ
ไปไป
ขอบคุณที่ support ไปในบ้านด้วยนะครับ
ยิ้มหน่อยยายยิ้มหน่อยยาย
ตอบเป็นแต่
ยายยิ้มหน่อย
แต่ยิ้มไม่เป็นหรอ
ครับ
จะอยู่กับน้องแบบนี้แหละตลอดไป จะคอย support กำลังใจ
เอามันก็เป็นจังซี่
อะไร
พี่นิ่มก็ไม่ได้อยู่หรอวันนี้น่ะไม่กลับบ้านด้วยหรอ
โอ้ปะเนี่ยได้แม่จะอยู่อยู่อะไรเรียกเล่าหรอก
ครับ ดีใจด้วยดีใจด้วย
เอาดอกไม้แม่ออกแม่วันก็ออกหกสองสองหกรถยางงัวแม่โอ้ที่ได้ซื้อเลขเล่าไว้ด้วยโอ้ซื้อให้เอามาแล้ว
ซื้อบัตรเขาแถม โอ้ยไปถ่ายรูปมา
แม่
น้องพี่พี่ถ่ายรูปไป มาสั่งมาสั่ง
เจ้าแถมไม่ได้
ซื้อบัตรซื้อแถม
ได้ไปซื้อบัตรมันแถมกาแฟ
เปิดแม่เออ
อ่าคือซะ
พี่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
คือว่าคือสม
เดี๋ยวจะเพิ่งบอกในไลฟ์สดรอผมแป๊บนึงนะ
เออจะไม่หรอกก็มาเปลี่ยนเองอะเนาะ
ขอบคุณพี่แจงขอบคุณนะครับ
เอาก็เขาไปนะคะตะกร้าแม่ไปเลย ไม่ได้ย่ำ
เอาแม่เอาไว้ป้าไปเลย
ฮะ
อันนี้ของแค่นี้
พี่เทนหัวอะไร
อ่ะเชิญค่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้อันนี้ของแม่
คือเป็นสิผ้าน้องมาทีละแล้วๆตามอ้ายมา
อันนี้ฟ้าเนี่ยค่ะ
อันนี้ฝากระบัน
ฟ้ากับซ่อน
ครับผม
ฝากับต้น
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องสิได้ไปหาน้องสาวอยู่บ่แม่
โอ้เดี๋ยวอันมีตังกำลังมายังไม่ได้เจออ้ายแต่น้องตาย่า
พี่ตังกำลังมาโอ้พี่ตังอยากเจอพี่ท็อป
สวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปเลยไปมือเลยแม่ซื้อมา
อือ
เดี๋ยวพวกลูกเข้าไปก่อนเด้อ ไปซื้อก่อน แม่รอให้รถว่างๆแล้วแม่ก็กลับ ว่าการที่แรกว่าใจร้ายแม่สิกลับเลยบอกแม่ก็สิกลับเพราะว่าแม่เฮ็ดงาน
เอาแม่แม่
ว่ากันอยู่ว่ากันแม่เก่งมาบ่เนาะ เราได้มาดอกเรามาเนาะเกิดเราเขาขึ้นมาว่า
ถ้า ถ้าออกมามันก็จะ แม่บ่ได้เฮ็ดกับมันมีหมูปลาอยู่อยู่หันแต่ว่าแม่บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเฝ้าให้โอ
พี่พี่เขาเป่าเค้กย้อนหลังให้ครับ
อย่ามันแจกบ่เป็น แม่ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยไปซื้อเอา
เก็บเค้กไว้เพราะเค้กนี่
ตลาด
น่าจะทานคนเดียวไม่ไหวครับ
ค่ะ
อาจจะต้องได้แบ่งให้ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิก ช่วยกัน กินคนละชิ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจนเร็วค่ะสวัสดีค่ะ
พอเปลี่ยนผ้ายางน้องมา
ไม่ได้ ไม่ได้เด็กแล้ว ถ้าแม่ซื้อเองแม่ก็สิได้เกือบสองพัน ตาก็
เปลี่ยนผ้ายางน้องมา
นี่นี่มาแล้ว
สวัสดีครับ
มานี่ค่ะพี่ท็อปก่อน
มานี่เร็วมาหาพี่ท็อปเร็วมา
ไปหาพี่ท็อปเร็ว
มานี่เร็วมามาหาพี่ท็อปเร็ว
ตายแล้ว
ไหนร้องเพลง Happy Birthday พี่ท็อปให้ฟังหน่อยเร็วตอนนั้นน่ะ
ไหนร้องเพลงยังไงให้พี่ birthday พี่ท็อปก่อน
มันในคลิปอะเร็ว
อวยพรพี่ท็อปไปยังไหนบอกจะอวยพรพี่ท็อป
ร้องยังไงครับ โอ้เขินเขิน
ไหน เขินเขิน
เอาทำไมไม่มองหน้าพี่ท็อปน่ะบอกว่าอยากเจอพี่ท็อปอ่ะ
เอามองหน้าสิไม่ต้องเขิน
<laughs>
ไม่ต้องเขินนะเนี่ย เอามองนะ I love you พี่ท็อปก่อน
ลูกสาวของพี่แฟนคลับครับผม
ไหน I love you พี่ท็อปก่อนเร็วๆอ่ะนะ
เพิ่นร้องเพลง Happy Birthday ผมในคลิป พี่เร็วเนี่ยมาเข้ากล้องกับพี่ท็อปนี่เร็วมาเนี่ย
อ่าเร็ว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 
เร็วเนี่ยมา
หนูไปเข้ากล้องกับพี่ท็อปก่อน
มาช่วยเนี่ยมาช่วย
อ่ะยิ้มยิ้มสวยๆหนูใน
Happy <laughs> เนี่ยเร็วเนี่ยหวัดดีหวัดดีทุกคนเร็ว
TikTok หนูจะได้มีคนติดตามหนูด้วยไง
หวัดดีหวัดดีขาเร็วหวัดดีขาเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
เขินเขินเขิน
เขินพี่ท็อปแล้วอ่ะรูปไหม
ไปเล่นอะไรมาเมื่อกี้ไปเล่นชิงช้าเหรอเอามาเนี่ย
อ่ะอ่ะถ่ายรูปมาม่าถ่ายให้
พี่ยุถ่ายรูปกับท็อปให้น้องหน่อยครับ
อ่ะเลย
ไอ
อ่ะอ่ะยิ้มสวยๆทำไง I love you ทำไง
ไอเริ่มยูทำไงครับ
I love you ทำไงก่อนเออเขินอ่ะมองก่อนเลยเลยอ่ะมองมองมาม่าถ่ายให้ก่อน
โอ้โห มา
โอเคไม่ถ่ายก็ได้
เขินแล้ว น่ารักน่ารักน้องร้องเพลง Happy Birthday ให้ผม
มันบอกมันบอกโทรหา แกอย่างพอ
ได้แล้ว เอาไม่ซื้อบัตรเอาอ่ะ
เอาไม่ได้เข้าไปอยู่ไปโอ้